เนี่ยมาดูสัญญานะกันเถอะ โอ้ตกใจเลยว่าแปดแสนวิวแล้ว โอ้ โอ้พี่เชอสวยมาก อุ้ย แดดร้อนน่าดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราต้องปรับเป็น Full เอช ดี เราเอาไปเลยหนึ่งสี่สี่ศูนย์ สวยอ่ะ โอ้พาหุรัตน์ปะ เฮ้ย มีแบบ Easter egg มีแพนเค้กห้อยน้องตุ๊กตาหมี โอ้พี่เชอร์อยู่ทุกฉากเลยแฮะ อ๋อมันจะเป็นทีมสีฟ้าทีมสีแดงอะไรอย่างงี้เหรอ สะพานคุ้นๆสะพานคุ้นๆ อ้ายน่ารัก อู้ เอ้ยตุ๊กตุ๊ก วันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้ดูแบบ เด็กน้อยอะไรอย่างงี้อยู่ในรถ แก๊งเด็ก TikToker เอ็ม เค สี่สิบแปด เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้น่ารักมากที่เป็นแบบ ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไฟจราจรเลขสี่สิบแปด กินเรื่องกินเอ้ยกินกินร้านอะไรกัน ชายโย แม่คือแอล น่ารัก อุ้ย เอ็ม วี น่ารักมากอ่ะ โอ้ยสวย ชอบความแบบเสาชิงช้าข้างหลัง อืม พี่เชอร์น่าจะเหนื่อยน่าดูเลยถ่ายทุกฉากเลยค่ะ มีใครบ้างมีใครบ้าง <laughs> ใช่เพลงเพราะ อ้ายน้องมารีน่ารักอ่ะ รู้สึกแบบโดนตกหน่อยๆแบบขายของข้างน้องน้องแบบน่ารักสดใสมาก อุ้ยอีเจีย เอ้ยอีเจีย โอ้ย โอ้คุกกี้เสียงไทย โอ้ เราสวยมาก พี่ชอบสวยมาก โอ้ร้อนน่าดูเลยอ่ะร้อนแทนทุกคน <laughs> ไม่มีพี่พี่ทำนะ เครื่องหัวตัวแม่มาก โอ้ สวยอ๋ออันนี้คือแถวหน้าปะ สี่คนเมื่อกี้ โอ้ยโมเน่น่ารัก โอ้ โอ้ดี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 เจนนี่ก็น่ารักมากทุกคนเลย มารีขอก่อนเหรอตอนนั้นใช่ หนาวไงเราหนาวกัน มีเมมต่างประเทศใน เอ็ม วี ชุดจริงๆ ใช่ไหม เซตาสะสมหุ่นอีวาส่วนสองได้ไหม ไม่ได้สะสมเลยค่ะแต่เคยต่อเองตัวหนึ่งอยู่นะ เอสเเยอะมากใช่ไหมรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนมีความแบบหลาย เอ็ม วี รวมกันอะไรเงี้ย จะได้กันอย่างนี้นานๆ ฉันยันนะ แกฉันร้องไห้อ่ะขึ้นเพลงหลัง เออมันก็แบบ นี่ไงเขาเขามีบอกด้วยว่าถ่ายที่ไหนบ้าง อู้ขอบคุณแฟนคลับด้วยน่ารักจัง และแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาร่วมถ่ายทำวิดีโอนี้ จริงแต่แบบ เหมือนแบบว่า รู้สึกเหมือนแบบที่ตรงนี้เหมือนถ่ายถ่ายนี่ป่ะคุกกี้อะไรเงี้ยจากที่เคยเป็นแบบว่ารุ่นหนึ่งทั้งทั้งทั้ง เอ็ม วี ก็ตอนนี้ก็คือแบบ ก็คือเป็น new gen แล้วอะไรเงี้ย ฉากที่พี่เชอร์อยู่วิ่งเข้าไปให้สามคนวิ่งไปคือน้ำตาซึมแต่ฉากที่ทำให้จิตารู้สึกว่าแบบ แบบ emo ขึ้นมานิดนึงคือแบบว่าเป็นรูปแบบรูปโพลารอยด์ที่มีแบบว่าเมมเด็กแบบโมเน่อะไรเงี้ยแบบว่าที่เป็นแบบอนาคตต่อไปของวงแล้วก็เขียนว่าฝากด้วยนะให้กับแบบว่า เราแบบมักนงมักเน่น้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม รู้สึกว่าแบบอันนั้นอะ emo ชอบชอบอันนั้น แล้วก็อันที่แบบ รู้เลยว่าตั้งใจใส่มาเป็น Easter egg ก็คือลูกบอลที่เป็นโชนิจิปะต่อไปก็คือเธอแล้ว ชี้จอ <laughs> มันจะตลกมากถ้าแบบว่า มีซีนที่เธอแบบชี้จอ ถึงตานายแล้ว <laughs> แล้วแบบว่าก็จะเป็นแบบ บี เอ็น เค รุ่นใหม่มองอยู่ ก็จะเป็นฮีโร่ท่านหนึ่ง